ขอคำใหญ่ๆพี่น้อง ป๊าด ใหญ่อีหลีแม่ ลมปากบ่เนาะ อืม เพิ่มจอง
มันใส่เส้นขนมจีน อืม
นี่ อืม โอ้ยเป็นบ่เสียงกรอบกรอบดีดี พาดลงไปเนี่ย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บมาพี่น้องครับวันนี้ได้ ตำซั่วตำซั่วยังลงจ้า
ตำซั่วแซลมอนดองเกาหลีค่ะ
เพิ่นอยากกินนะพี่น้องว่าพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อเพิ่นอยากกินเนี่ยเนี่ยนี่ ปาดเบิ่ง พุ่นน่ะโอ้
โอ้โห
หลายบ่เบิดแล้วบ่ โอ้ย
มาแล้วลุง
มาพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตำใส่เส้นหงความอู้เนี่ย จุกๆเลย ใส่มันโหลดนะ ขอคำใหญ่ๆพี่น้อง ปาด ใหญ่อีหลีแม่ ลมปากบ่เนาะ อืม อืม
แซ่บบ่ลุง
กำลัง อืม
ลุงจ๋าบางจ้ะ
เพิ่มจอง
มันใส่เส้นขนมจีน อืม ลุงจ๋า
อืม
ลุงจ๋าบ่ได้กินคำใหญ่ดอกจ้ะเพราะยายสอนว่าอย่ากินคำใหญ่เป็นแม่ย่าแม่ยิง อืม
ครับ
อืม
โอ้แซ่บคักแซ่บคัก อืม เนี่ยที่เล่าอ่อนๆพี่น้องโอ้ย นักคักหลายเนี่ย นี่ แซ่บๆกันนะครับพี่น้องครับ อืม
มาค่ะทุกคนค่ะ ใส่กับอันนี้นะ เส้นบักหุ่ง อืม
เส้นตำมี่เหนียวเหนียวดีดี อืม ผักบุ้ง
นี่จ้ะ
อืม ครับ
ไว้เส้นกับ ผักกันจองลวก
ช่วงนี้มันวันหลายพี่น้องเป็นเรื่องเอา ผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่หนองพี่น้อง โอ้ยเป็นบ่เสียงกรอบกรอบดีดี ผาดลงไปเนี่ย
แล้วก็เจียว อืม
อืม มา ครับ แซลมอน อืม
ตอนใหญ่ๆนะจ๊ะ มันหมักพายไปด้วย วันนี้ นี่จ้ะที่ซูชิเนี่ย อื
ซูชิหนาพักกันจอง
ม อืม อืม
กำไรหนึ่ง โห ครับพี่น้อง ยังบ่ยังบ่ทันเบิดอยู่ หน่วยหนึ่งเนาะ กับเส้น
อืม
หืม อืม
อืมแซ่บนะ
กูกินแล้วมันเนี่ย ยัง
หนังปลาก็แซ่บแบบ
หืม
หนังปลา
มันบอกให้อีกเนี่ย
หืม
ให้อีกเนี่ย อืม
ไปอีกบ่ลุง
อืม นั่งไป ปาด แซ่บเนาะ
หวานละเด้ลุง
อืม วางหลบ
เบิดละเด้นี่เบิดละเด้นี่ลุงสั่งมาอีกแหน่เด้อ
ครับ เดี๋ยวข้างบ้านหรอก อืม
นี่ค่ะ
อืม
ราดฉ่ำๆ เดี๋ยว
สุดยอด
ม้วนเลยค่ะ โอ้โอ้โอ้ขาดขาดขาด
มันลุก
บ่ได้ร้านฉ่ำๆดอกจ้ะ
รส อืม โอ้กำลังสิหย่อง กำลังสิหย่อง กินคำใหญ่บ่ได้จะเกณฑ์คือลุง
อือฮึ
ลุงกินได้
อันนี้มันเข้าคอ
นั่นล่ะก็นั่นแหละมันจะเข้าหลอดคอเรากินคำเล็กๆ ลุงกินคำใหญ่ได้อยู่ มันจะตุยก่อนไปเรียน ไม่ใช่เลยหรอก
อืม
อืม ครับ
อยากให้เป็นเมนูที่กินทุกมื้อเลย
หืม
จับว่าเล่น จับว่าเล่นจ้า
กินได้อยู่คนที่ให้เอา
กินแต่เมนูเก่า
อืมอืม มันต้องเอาใจ เอฟ ซี แน่ กับพี่น้องพนำ เป็นลูกกิน
น้ำจ๋าคันเตือว่าอยากเห็นน้ำจ๋ากับลุงกินหยังน่ะคอมเมนต์มาบอกไงเด้อจ้า คอมเมนต์มาบอกได้จ้า น่าจะแซ่บมากินนำกัน
คอมเมนต์เนี่ยจะบอกกินให้เขาเจ้าอ่ะ
บ่
อืม
นั่นก็บ่อยาก
เอามัน
ไม่เอาค่ะ
ข้าวเส้นได้ไรเอาเลย กินลวก เอาไปอยู่คนเดียวเลยกินบ่แซ่บปานใดก็อดเก่า เฮ็ดกินเอา มันต้องบ่เปลือง
แซ่บเลยเนาะ
ไปซื้อเปลืองเนี่ย
แซ่บเลยเนาะ งานลุงข้างๆกับจังเฮ็ดขอแซ่บตัว
อืม เป็นตำหุ่งไข่เจียว
มันกินเสร็จไหม
อืม เอา เอาไปกัน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อือหือ โอ้โห
อืม จับทุกตัว เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาเมนูที่น้องจาอยากกินเนาะตำซั่วปลาแซลมอนดอง จัดให้เพิ่นครับ ก่อนเพิ่นไปเรียน กราบขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังมา support กันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ